เราต้องตามหาเพื่อนที่ชื่อโจนาธานนะ มากับน้องหมาด้วย ด็อก หน้าตาจิ้มลิ้มมาก สวัสดีครับ ผม Lonely Dogg นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม The Whitetail Incident นะครับ ชื่อเกมก็ประมาณว่าเหตุการณ์กวางขาวนะครับ เหตุการณ์กวางขาวจะเป็นยังไง เราไปสตาร์ทกันเลยครับ เกมนี้ก็เป็นเกมผีสั้นๆนะครับ อีกเช่นเคย ฮัทนะครับ บอกว่า เราควรกลับไปหาเขาตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลย ดูเหมือนว่าเราจะชื่อฮัทนะครับ ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะต้องไม่เป็นไรอย่างแน่นอน อาจจะเป็นการแกล้งเล่นที่สร้างเรื่องขึ้นมา มันจะมีคนแบบว่าโทรมาแกล้งนะครับ ฮัท เราเป็นเหมือนเราเป็น ranger นะครับ พิทักษ์ป่าอย่างนี้ มีเรื่องแบบมีคนแบบโทรมา เกิดวิตกกังวลขึ้นมาเอง ฉันก็แค่เริ่มวิตกกังวล ข้างนอกนี้อาจจะไม่มีอะไรเลย ถึงยังไง ถ้ามีบางอย่าง เกิดอะไรขึ้นกับโจนาธานแล้วก็เขาไม่เป็นไรแน่ เพราะเขามีช็อตกันอยู่ นั่น ที่นั่นแหละ มาถึงแล้วนะครับ นี่รถของโจนาธาน เหมือนเราชื่อฮัทนะครับ แล้วเพื่อนเป็นโจนาธานได้รับแจ้งมา ให้มาที่นี่ เราต้องตามหาเพื่อนที่ชื่อโจนาธานนะ มากับน้องหมาด้วย ด็อก หน้าตาจิ้มลิ้มมาก พันธุ์อะไรอาเซเชียนปะ ตำรวจนะ เฮ้ย นี่ไง กวาง โอ้ วิ่งไปนู่นแล้ว วิ่งเข้าไปในป่ามืดแล้วครับ ตามมันไป ไปน้องหมา น้องหมาตามเราอยู่ น้องหมาตามเราตลอดเวลา ข้างหน้าเหมือนเป็นแคมป์นะ แคมป์ไฟ มีคนตั้งแคมป์ที่นี่ โอ้ เบน ถั่ว เฮ้ย มีรอยเลือดด้วย ตามรอยเลือดไป อย่างยาวเลยฮะ รอยเลือด นี่ไง ศพ ใครอะ camper คนที่มาตั้งแคมป์นะฮะ ไม่ใช่โจนาธานนะ ตัวไปข้างหน้าแสงอะไรอะ ขาวๆ shotgun อ๋อ shotgun ของโจนาธานนี่ไง มีอย่างเลวร้ายเกิดขึ้น เขาถึงได้ทิ้ง shotgun ไว้ที่นี่ เราต้องหาเขา นี่ไง เป็น shotgun ของโจนาธานทำตกไว้ โจนาธานต้องเป็นอะไรแน่ ไป ด็อก ไปตามหาเขากัน อย่างมืดเลยฮะ หมาเห่าฮะ วิ่งไปแล้ว วิ่งแซงเราไปแล้วด้วย วิ่งตามมันไป เกิดอะไรขึ้น ด็อก โอ้โห อะไรวะเนี่ย คนยืนล้อมกองไฟอะ ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย คนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ย มีคนถูกจับมัดอยู่อะ โจนาธานก็โดนมัดอยู่แล้ว มีอีก2คนแล้วก็ ฮาร์ดบอกเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ดูเหมือนเขากำลังประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างอะ โจนาธานกำลังมีชีวิตอยู่ ไม่ช่วยเขา อุ้ย วิ่งไล่ว่ะ เข้ามาดิ เข้ามา มีช็อตกันเว้ย หมดแล้วนะ โห แล้วมันเหมือนแบบเป็นแบบพวก ชนเผ่าวะ ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย ตอนนี้เราเหลือ ลูกซองอยู่นัดเดียวแล้วอะ เก็บก่อน แป๊บนึงนะโจนาธาน ขอฟาร์มกระสุนก่อน เดี๋ยวเจอเรื่องร้ายมาเดี๋ยวไม่มี นี่ อันนี้ก็คนที่มาตั้งแคมป์นะฮะ ตายแล้วฮะ เดท ดูเหมือนว่า เขาถูกฆ่าในการเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีกรรมนะ รีโหลดก่อน คนนี้ผู้หญิงนะฮะ โห เธอโดนควักเครื่องในออกมาหมดเลยอะ นี่โจนาธาน ช่วยโจนาธานดีกว่า โจนาธานไม่ตอบอะไรครับ เกิดอะไรขึ้นกับเขา ดูเหมือนว่าเขากำลังถูกครอบงำโดยอะไรบางอย่างนะฮะ อุ้ย มีเสียงแปลกๆเลยอะ เสียงมันสัตว์ประหลาด เฮ้ย อุ้ย โจนาธานมันกลายร่างเป็นกวางอะ วิ่งไปแล้วอะ โห โดนแบบ โดนทำพิธีกรรมให้กลายเป็นกวางอะ นี่ไหม ใช่ไหม ไวท์เทล เอ้ย คนป่ามา มึงทำอะไรกับโจนาธาน มาจากไหนกันวะ พวกคนป่า ต้องตามหาโจนาธานครับ ระหว่างทางก็เก็บกระสุนไปด้วย ได้ยินเสียงมาจากข้างหลัง เข้ามา โจนาธานเพื่อน เกิดอะไรขึ้นกับนาย เราต้องมาไปช่วยโจนาธาน อย่ามาขวางทาง ไอ้พวกคนป่า หลบไป มึงวิ่งอ้อมเต็นท์เหรอ จะตุ๋ยหลังเหรอ เก็บให้หมด เก็บให้หมด เหมือนเราต้องใช้กระสุนเยอะเลยฮะ มันให้กระสุนเยอะมา มันให้กระสุนมาเยอะมาก เนิ่นข้างหน้าก็มีอีกไปเก็บอีก ถั่ว เก็บไม่ได้เลือดเต็ม ไม่รู้เจนนาธานไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มาอีกแล้วฮะ โอ้โห ตอนเข้ามาไม่เห็นมีเลย พอออกมาทำไมมันเยอะจัง ดาหน้าเข้ามาเลย ใจเย็น รีโหลดก่อน เยอะจริง แล้วคนป่าพวกนี้แบบแก้ผ้าด้วยฮะ แก้ผ้าแล้วถือเคียวด้วย ไปไหนแล้ว แล้วด็อกไปไหนแล้ววะ หมาเราก็หายไปแล้ว โอ้ย ไม่ตาย reload ก่อน ใจเย็น เพื่อน ใจเย็นเพื่อนให้เรา reload ก่อน โอ้ย เดินเตะศพเพื่อนด้วยนะ นี่ไงข้างหน้ารถเรา โจนาธานไปไหนแล้ววะ นี่ก็ทางออกแล้วนี่ เนี่ย เฮ้ย หมาเราเห่าฮะ ซ้ายขวาไม่อ้าว มาแล้ว เพื่อนนายเป็นอะไรไปแล้ววะ กลายเป็นกวางแล้วฮะ โอ้โห โจนาธานคือบอสว่ะ last boss สู้กับ last boss เฮ้ย เหมือนมันจะวิ่งเร็วเท่าเราเลยอะ นี่ถ้าเราพลาดนิดเดียวโดนมันเลยเนี่ย วิ่งเร็วมากฮะ อึดด้วย ตั้งหลายนัดยังไม่เป็นไรเลย โอ๊ย โอ๊ย โจนาธานโดนโจนาธานแทงแล้ว เพื่อน โอ้ เพื่อน โจนาธาน เพื่อนเราไปแล้วฮะ โดนเรายิง ดูเหมือนหมาจะเศร้าด้วย เดินมาทำหน้าเศร้า เห่าเราด้วย ไม่มีทางเลือก เราต้องปิดชีวิตเขา เข้าใจนะด็อก เบค แมคคินนอน เป็นผู้สร้างเกมนะฮะ ขอบคุณสำหรับการเล่นเกมนี้นะ ดูเหมือนว่าจะจบแล้วนะครับ กับ The Whitetail Incident เนื้อเรื่องก็ประมาณว่าเรากับโจนาธานเป็น ranger นะครับ ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนทำอะไรแปลกๆในป่า แล้วก็เลยมาดูนะฮะ สรุปว่าก็อย่างที่เห็นนะฮะ มีพวกคนป่าประกอบพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้ และจับคนที่ตั้งแคมป์ไปฆ่าจับเพื่อนเราไปด้วยนะฮะ โจนาธาน เอาไปประกอบพิธีกรรมกลายเป็นกวางครับ สุดท้ายเราต้องเป็นคนไปปิดชีพเขานะฮะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ ให้ช่อง Lonely Dogg นะครับ ขอบคุณครับ